แต่ละเวอร์ชันเนี่ย โอ้โห Elite กับ Pro เนี่ย ความละเอียดนี่ค่อนข้างต่างกันมาก แต่ละไซโลก็จะมีสีเฉพาะโดดเด่น ซึ่งต้องบอกว่ามันเปิดตัวช้ามาก เอาตรงๆในคอลเลคชันนี้เนี่ยเขาจะไปกลับมาอีกครั้งครับสำหรับข่าวสตั๊ดใน EP นี้ครับ EP ที่ 52 เราจะมาพูดถึง Nike Blueprint Pack ปี 2022 ที่ค้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ Blueprint Pack นะครับ เปิดตัวในวันที่ 17 มกราคมปี 2022 นะครับ โดยวางคอนเซปต์คร่าวๆเนี่ยคือตามชื่อเลย ซึ่งเราจะได้เห็นรายละเอียดของตัวรองเท้า สถาปัตยกรรมกราฟิกการออกแบบดีไซน์ต่างๆนะครับ เสมือนพิมพ์เขียวของตัวรองเท้า โดยเปิดตัวมาทั้งหมดอยู่ 3 ไซโลนะครับ ซึ่งในแต่ละไซโลนะฮะได้เปิดตัวไล่เลี่ยกันตามลำดับนะครับ Mercurial Vapor 14 และ Superfly 8 เนี่ยเปิดตัวในวันที่ 17 มกราคมปี 2022 Phantom GT Generation ที่ 2 เนี่ยเปิดตัวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 2022 และสุดท้ายครับ Tiempo Legend 9 เปิดตัวช้าหน่อยในวันที่ 21 มีนาคมปี 2022 นะครับ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ นอกจากเรื่องการเปิดตัวเนี่ยก็คือดีไซน์ใหม่ของ Mercurial Superfly 8 และ Vapor 14 นั่นเองนะครับ มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด หรือเรียกง่ายว่า minor change นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราได้ทำคลิปเปรียบเทียบไว้ก่อนหน้านี้แล้วก่อน EP นี้นะครับ ซึ่งใน EP นี้เราจะมาพูดถึง Collection Blueprint เป็นหลักนะครับ Mercurial Vapor 14 และ Superfly 8 ใน Collection นี้นะฮะมีทั้งหมดอยู่ 4 เวอร์ชันได้แก่ตัว Elite Pro Academy แล้วก็ตัว Club นะครับ มาในชุดสี Korean Blue Laser Orange แล้วก็ Marina Upper ผิวหนังด้านบนยังคงใช้เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ทั้งหมดนะครับ รูปแบบตาข่ายหลายชั้นนอกผสานกับตัวโครงสร้าง Flyknit นะฮะที่ใช้ชื่อว่า Vapor Persist นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันจะมีความแตกต่าง ซึ่งเอาจริงคือในไซโล Mercurial เนี่ยเราก็ได้ย้ำกันหลายรอบแล้วนะครับว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ยโอ้โห Elite กับ Pro เนี่ยโอ้โหความละเอียดนี่ค่อนข้างต่างกันมากนะครับ ACC ครับหรือว่า All Condition Control นะฮะในตัว Elite ทั้ง 2 โมเดลไม่ว่าจะเป็นตัว Vapor หรือตัว Superfly เนี่ยก็มีเหมือนกันทั้งนั้นนะครับ ภายในหรือว่า insole นะครับเฉพาะตัว Elite ก็จะมีตัวเทคโนโลยี Nike Grip นะครับ Collar หรือว่าตัวหุ้มข้อเนี่ยหลักๆนะครับเราจะสังเกตได้ว่าตัว Elite กับตัว Pro เนี่ยก็จะมีการตัดเย็บที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ และในตัว Academy เนี่ยเราจะใช้ผ้าถักที่ใช้คนละเกรดไปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เรามองตัว Superfly ออกได้ง่ายนั่นเอง ในส่วนของตัว Vapor 14 เนี่ยก็จะมีแค่ตัว Pro เท่านั้นนะฮะที่ collar เนี่ยจะแอบสูงกว่าเพื่อน เอาจริงอะภาพรวมมันดูง่ายๆนะครับไม่ได้แบบต้องเจาะอะไรขนาดนั้นนะครับ ดีไซน์การออกแบบภาพรวมของคอลเลคชันนี้นะฮะ มาในชุดสีของ Korean Blue เนาะพร้อมกับตัว swoosh ด้านข้าง โดยรายละเอียดเนี่ยก็จะแตกต่างกัน รวมไปถึงการใช้สีอีกด้วยนะครับ บนผิวสัมผัสหรือว่าบนตัว upper เนี่ยมันก็จะมี text คำว่า Nike Football Speed Control Vapor Persist Componentized Design Engineer for Speed ACC ซึ่งในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีการจัดเรียงองค์ประกอบหรือว่า text ต่างๆเนี่ยแตกต่างกันในแต่ละเวอร์ชันนั่นเองนะครับ Heel Counter หรือว่าด้านหลังส้นเท้าเนี่ยยืนพื้นด้วยสีฟ้านะครับเหมือนกันทั้งหมดยกเว้นตัว Elite และตัว Pro นะครับที่ 2 โมเดลเนี่ยมันจะมี text คำว่า Engineer for Speed เนี่ยพาดเป็นแนวตั้งอย่างนี้ แต่สีแม่งกลืนกันเลยนะครับ คือมันจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะฮะ Sole plate หรือว่าชุดพื้นครับ ใช้ตัวเทคโนโลยี Nike AeroTrac นะครับ ตัว Elite ก็จะมีปุ่มพาสใสมากกว่าตัว Pro หรือว่าตัว Academy นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัว Academy กับตัว Club ที่ปรับชุดปุ่มจาก FG มาเป็นตัว MG นั่นเองนะฮะ สังเกตง่ายๆก็คือตัวปุ่มใบมีดเนี่ยก็จะมีน้อยลง แล้วก็จะมีเป็นปุ่มหมุดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายครับราคาณวันเปิดตัวครับ Elite ทั้ง 2 โมเดลนะครับ Superfly 8 ครับ อยู่ที่ 8,800 บาท และ 8,500 บาทสำหรับตัว Vapor 14 ตัว Pro ครับ 5,500 บาทสำหรับตัว Superfly 8 และ 5,200 บาทสำหรับตัว Vapor 14 Academy ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทสำหรับตัว Superfly 8 และ 3,100 บาทสำหรับตัว Vapor 14 สุดท้ายครับตัวบ๊วยหรือว่าตัว Club 2,700 บาทสำหรับตัว Superfly 8 และ 2,500 บาทสำหรับตัว Vapor 14 นั่นเองนะครับไซโลถัดมาครับ Phantom GT Generation ที่ 2 นะครับ ในคอลเลคชันนี้เนี่ยมาในชุดสี Laser Orange Black แล้วก็ Total Orange นะฮะ มีให้เลือกอยู่2โมเดลเช่นกันนะคือตัว Dynamic Fit ข้อสูงกับข้อต่ำนั่นแหละง่ายๆนะฮะ Dynamic Fit มีอยู่ทั้งหมด 4 เวอร์ชันนะครับ นั่นได้แก่ตัว Elite Pro Academy แล้วก็ตัว Club ส่วนตัว Low หรือว่าตัวข้อสั้นเนี่ย มันจะมี 5 เวอร์ชันนะครับ นั่นคือเพิ่มตัว Academy Fly East เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะ Upper ผิวหนังด้านบนครับยังคงใช้เป็นตัวหนังสังเคราะห์นะครับที่ประสานกับตัว Flyknit ซึ่งมีผิวสัมผัสหรือว่าตัว Generative Texture Generation ที่ 2 นะครับรอบตัวรองเท้า ซึ่งไอตัว GT เนี่ยก็จะมีการปรับแก้ลักษณะตัวโมเดลของตัว GT ใหม่นะครับรูปทรงก็เปลี่ยนการวางตำแหน่งก็เปลี่ยนนะครับมี ACC เช่นเคยครับในตัว Elite ทั้ง 2 โมเดล insole ภายในก็เช่นกันครับใน Nike Grip ในตัว Elite เนาะหุ้มข้อนะครับประเด็นมีให้พูดถึงเล็กน้อยครับสำหรับตัว Pro และตัว Elite มันอาจจะไม่ได้เด่นชัดเหมือนกับตัว Superfly 8 เนาะอันนี้ 2 โมเดลก็จะมีความคล้ายกันเล็กน้อยนะครับในส่วนของดีไซน์การออกแบบนะครับภาพรวมทั้ง 2 โมเดลเนี่ยมีความคล้ายกันคือเหมือนกันเลยแหละ แต่ปกติแล้ว Silo GT Generation ที่ 2 เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมานะครับเขาจะใช้ดีไซน์แบบแบ่งครึ่งนะฮะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะ เราหาภาพดูใน generation อื่นๆ หรือ collection อื่นๆก็ได้นะฮะ มันจะแบ่งครึ่งเลยเว้ย ข้างบนก็อีกสีหนึ่ง ข้างล่างก็อีกสีหนึ่ง แต่อันนี้นะฮะ ใน collection นี้เนี่ยเขาใช้เป็นโทนสีส้มใช่ปะล่ะ ในการแบ่งครึ่งเพราะไม่ได้ไล่เฉดหรอก แบ่งครึ่งเลย แล้วก็เอาสีแดงเนี่ยมาพาดกลางนะครับ แล้วหลังส้นเท้าก็เช่นกันครับ ประทับด้วยโลโก้ Phantom GT นะฮะ สีแดง ซึ่งดีไซน์ก็จะแตกต่างกันในแต่ละเวอร์ชันนะครับ ชุดพื้นเป็นอีกหนึ่งจุดที่สังเกตง่ายๆเลยครับในไซโลนี้ก็คือมันจะมีความเท่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ชุดพื้น Hyper Quick System นะครับ ที่ใช้โครงสร้าง Generative Chassis นะครับ ซึ่งใช้มาตั้งแต่ตัว GT Generation ที่ 1 แล้วนะครับ ซึ่งดีไซน์มันไม่ค่อยหนีกันมาก แต่แค่ตัว Elite มันจะมี ได้เห็น detail ภายในคือมันมีสีดำเพิ่มมีความเท่ความดุมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และเช่นเคยครับตัว Academy ก็ตัวขับก็จะปรับมาใช้ชุดพื้นแบบเต็มแผ่นนะเนาะแล้วก็เปลี่ยนจาก FG เป็น FGMG นั่นเองนะครับ ราคาณวันเปิดตัวคล้ายๆกับตัว Superfly เลยก็คือ Elite อยู่ที่ 8,800 บาทสำหรับตัว Dynamic Fit และก็ 8,500 บาทสำหรับตัว Low Cut ตัวรองครับ 5,500 บาทในตัว Dynamic Fit แล้วก็ 5,200 บาทสำหรับตัว Low Cut Academy ครับ 3,800 บาทสำหรับตัว Fly East และก็ 3,500 บาทสำหรับตัว Dynamic Fit และก็ 3,300 บาทสำหรับตัว Low Cut สุดท้ายครับตัวบวยหรือตัวขับ 2,500 บาทสำหรับตัว Dynamic Fit และก็ 2,100 บาทสำหรับตัว Low Cut นั่นเองนะฮะ Tiempo Generation ที่ 9 นะ Tiempo Legend 9 เนาะในคอลเลคชันนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 เวอร์ชันเช่นกันครับ Elite Pro Academy แล้วก็ตัวคลับมาในชุดสี Team Red White แล้วก็ Mystic Hibiscus นะฮะอ่านผิดขออภัยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเปิดตัวช้ามาก Upper ยังคงใช้เป็นตัวหนังจิงโจ้ระดับพรีเมียมนะครับ แต่มีการปรับดีไซน์ทิ้งรูปแบบ diamond จากตัว Generation ที่ 8 นะครับ มาใช้ texture รูปแบบใหม่เนาะ แถมเป็น gen ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในตระกูล Tiempo Legend อีกด้วย ดีไซน์ครับ ภาพรวมในไซโลนี้นะฮะ ไม่ต้องนับแค่คอลเลคชันนี้นะทั้งไซโลทั้งตระกูลเลยเนี่ย มันค่อนข้างคล้ายกันพอสมควรนะครับสำหรับซีรีส์ Tiempo เนี่ย แต่ไปเน้นเรื่องการสวมใส่ซะมากกว่านะครับ ดีไซน์หลักๆของคอลเลคชันนี้นะครับ คุมธีมไปด้วยสีแดงเข้มเนาะแล้วก็จุดเด่นคือเขาจะขายเป็นตัว swoosh ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับชุดพื้น Hyper Spiritty นะครับที่ได้รับการปรับปรุงใหม่แล้วกันนะคือเขาจะเน้นไปการเสริมแกนกลางเพิ่มความแข็งแรงนะครับ โดยตัวท็อปก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับ เท่ไม่เกรงใจใคร ดุดันไม่เกรงใจใครนั่นเองนะครับ ก็เอาง่ายดูสิ เด่นกว่าเพื่อนน่ะ ราคาณวันเปิดตัวครับ Elite อยู่ที่ 7,900 บาท ตัว Pro อยู่ที่ 4,500 บาท Academy อยู่ที่ 2,700 บาท และสุดท้ายตัวบวยครับโรตุครับอยู่ที่ 2,000 แบบคร่าวๆอะเนาะ นักเตะที่สวมใส่สตั๊ดในคอลเลคชันนี้นะครับ Superfly 8 ครับ มีคริสเตียโนโรนัลโดตอนที่อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาคัสแรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวเบอร์ 14 ครับ ฟิลิเป้คูเตนโยจากแอสตันวิลล่า คริสเตียนเอริกเซนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาร์ตินโอเดการ์ดและก็ซิดิกซัวเรสจากอาร์เซนอล Phantom GT Generation ที่ 2 ครับ มีโรดิโกโมริโนจากลีดยูไนเต็ด ฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไซโลสุดท้ายครับ Tiempo Legend 9 มีเวอร์จิลฟานไดจากลิเวอร์พูลแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันจากลิเวอร์พูลเช่นกันครับ สรุปเพิ่มเติมครับสำหรับ Nike Blueprint ปี 2022 ครับ เปิดตัวในวันที่ 17 มกราคมปี 2022 โดยคอนเซปต์ก็คือตามชื่อเลย ที่เราจะได้เห็นองค์ประกอบรายละเอียดต่างๆของตัวรองเท้า ซึ่งในแต่ละไซโลก็จะมีสีเฉพาะโดดเด่นแยกออกไปเลยไม่มีความคล้ายกันเลยนะครับ เอาตรงๆในคอลเลคชันนี้เนี่ยเขาจะไปขายซีรีส์หรือว่าไซโลของ Mercurial Superfly 8 และ Vapor 14 มากกว่า เพราะว่า มันเป็นการปรับดีไซน์ใหม่ของซีรีส์นั้นนะฮะ และนี่คือข้อมูลแบบเจาะตื้นหรือแบบคร่าวสุดๆนะครับสำหรับ Blueprint Collection ปี 2022 นะครับ หากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดตกหล่นไปยังไง ช้าหน่อยขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย หากใครมีคำถามสามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเลยค่ะ แล้วก็ในคอลเลคชันนี้ก็จะย้อนกลับไปลงใน TikTok อีกด้วยนะครับ สุดท้ายครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ